Vamonos. Vamonos. They're telling me to run. They're telling me to run.
If you run, you die! Oh my God, it was Jurassic Park. That's Jeff Goldblum.
ท่านผู้ชมวันก่อนนะครับเพื่อนมาหานะครับแล้วก็พอดีตรงกับตัวเจ้าหนังเรื่องร่างทรงนะครับวางบน Netflix ให้ดูพอดีนะครับผมก็เลยจัดเจ้ามุมห้องรับแขกมุมรกๆมุมนี้นะครับเปลี่ยนเป็นอย่างนี้เลยครับครับนี่คือสภาพของห้องดูหนังนะครับที่ ใช้ห้องรับแขกมาทำนะครับท่านผู้ชมเห็นแล้วอยากมีหรือเปล่าครับถ้าอยากมีสักครู่เรามาดูวิธีกันครับ สวัสดีครับผม pek นครนะครับเจ้าของช่องนี้ pek นคร พี อี เค นอหนูโคควายรอเรือนะครับรวมถึงเจ้าของเพจ pek นครคนรักหนังที่ชอบเล่นเครื่องเสียงนะครับวันนี้ ก็ออกจากห้องมานี่แหละครับ มาทำคลิปเกี่ยวกับการเปลี่ยนห้องรับแขกให้เป็นห้องดูหนังนะครับหลายท่านที่ทักผมมานะครับเวลาผมจะผมก็จะจะเคยสอบถามว่าสะดวกที่จะเดินสายหรือเปล่านะครับหลายท่านก็โอ้ยไม่สะดวกเลย เลยต้องจัดเป็นชุด soundbar นะครับแต่ราคามันก็จะแพงนะครับและก็คุณภาพของเขาถ้าเทียบกับการมีสายการเดินสายเนี่ยคุณภาพของชุดที่เดินสายดีกว่าแน่นอนนะครับทีนี้ มาดูว่า แล้ว วิธีที่เราจะเปลี่ยนห้องรับแขกของเราเป็นห้องดูหนังเนี่ยเราต้องทำอย่างไรบ้างเริ่มจากเรื่องที่หนึ่งครับท่านผู้ชมคือเรื่องของ จอภาพครับเรื่องของจอภาพท่านมีทางเลือกสองทางเลือกนะครับก็คือการใช้ตัวของทีวีนะครับทีนี้ถ้าใช้ตัวของทีวีนะครับด้วยการที่มันเป็นห้องรับแขกนะครับก็ไม่รู้ว่าสมาชิกในครอบครัวของท่านมีกี่คนนะครับถ้า หลายๆคนจอภาพก็ต้องใหญ่และต้องคำนึงเรื่องของมุมมองนะครับตัวของจอที่เป็น ไอ พี เอส จะเหมาะมากนะครับสำหรับครอบครัวใหญ่นะครับที่ ใช้ตัวของห้องรับแขกเป็นจุดดูหนังร่วมกันนะครับเพราะ ตัวของ ไอ พี เอส มันจะให้มุมมองในการมองกว้างนะครับในแบบ วี เอ มุมมองมันจะแคบแม้ระดับความดำมันจะดำกว่านะครับนั่นเป็นข้อจำกัดหนึ่งนะครับที่ท่านต้องพิจารณานะครับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของความสว่างของ ห้องนะครับว่าท่านควบคุมตัวของความสว่างได้ไหมนะครับถ้าท่านสามารถ เปิดไฟแค่บางจุดได้ไม่ให้สะท้อนหน้าจอนะครับแนะนำไม่ทำอย่างนั้นนะครับหรือไม่ก็ใช้ หลอด แอล อี ดี แบบสายตานะครับตัวที่ผมจำหน่ายอยู่ตัวนี้นะครับถ้าสนใจก็ทักมาได้ติดหลังทีวีนะครับก็จะทำให้เราสามารถดูเขาโดยไม่ล้าสายตาได้เช่นเดียวกันนั่นคือ ทางเลือกที่หากท่านใช้ตัวของทีวีนะครับทีนี้ อีกทางเลือกนะก็อย่างตัวอย่างที่ท่านเห็นอยู่นะครับก็คือการใช้ตัวของโปรเจคเตอร์ท่านผู้ชมก็อย่างชุดของผมเนี่ยที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัวของโปรเจคเตอร์แบบ short throw นะครับก็คือระยะฉายสั้นนะครับซึ่งสินค้าที่ผมแนะนำก็จะเป็นตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ หกพัน บาทนะครับ นี่อย่างตัวนี้ที่ท่านเห็นอยู่นี่คือตัว Acer ผมนะครับซื้อเมื่อประมาณสี่ปีก่อน สามสี่ ปีก่อนนะครับหรือห้าปีแล้วไม่รู้ ตอนผมซื้อนี่เป็น Full HD นะท่านผู้ชม เอ่อ สี่หมื่น ต้นๆนะครับท่านผู้ชมรู้สึกจะ สี่หมื่น หรือว่า สามหมื่น ปลายๆแต่เอาประมาณว่า สามหมื่น ขึ้นนะครับท่านผู้ชม รวมกับจอนี้อีกผมจ่ายไปตอนนั้นก็ สี่หมื่นสองพัน ถ้าจะไม่ผิดนะครับก็เนี่ยครับจอนี้ก็อีกประมาณ เจ็ดพัน มั้งใช้โปรในการลดนะครับ ใช้ตัวของโปรเจคเตอร์แบบ short throw นะครับท่านจะได้ระยะฉายสั้นนะครับอย่างนี้เจ้าตัวจอเออโปรเจคเตอร์ที่เห็นอยู่ในระยะของเขา เอ่อหก สามสิบแปดนี่สองเมตรกว่าจอ จอร้อยนิ้วนะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้จอร้อยนิ้วนะครับพวก short throw เนี่ยอย่างนี้แหละครับก็คือระยะประมาณสองเมตรกว่าได้แปดสิบนิ้วร้อยนิ้วนะครับหรือถ้าเกือบเกือบสามเมตรนะครับท่านก็จะได้จอประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบกันไปเลยนะครับ จอ short throw บวกกับตัวของ จอภาพนะครับแนะนำให้ซื้อจอด้วยนะครับแล้วก็ถ้าไหวก็ซื้อจอที่มีแบรนด์เนมหน่อยมีราคาหน่อยมีเครื่องมีกรอบให้นะครับเพราะว่าผมเห็นในตัวของ Lazada Shopee อะไรพวกนี้มันก็จะมีพวกที่ขายถูกๆอยู่นะครับแต่ท่านก็ต้องเอามาติดมันสภาพมันดูไม่สวยงามนะครับถ้าอย่าง Vertex อย่างเนี้ยเขาก็จะมีตัวของ สภาพกรอบจอให้นะครับก็จะไปดูดูเป็นจอหนังจริงๆจังๆหน่อยนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ท่านต้อง จำเป็นต้องใช้คือตัวนี้ครับสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ยาวๆนะครับเน้นว่ายาวๆนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ยาวนะครับท่านก็จะลำบากในการโยงสายนะครับเพราะเวลาเราเดินสายเดี๋ยวเราจะมีเรื่องของการจัดสายด้วยนะครับ ถ้ามันยาวมากนะครับสมมุติถ้ายาวสมมุติว่าท่านต้องการใช้สายร่วมสิบเมตรอะไรประมาณนี้เนี่ยแนะนำให้ใช้ตัวของสายที่เป็นตัวของ optical นะครับเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ แบบ optical นะครับมันจะทำให้ error น้อยนะครับจะทำให้ ภาพคมชัดนะครับภาพคมชัดเพราะเราสิ่งที่เราจะต่อมายังเขาก็คือเรื่องของ ภาพนะครับเรื่องของภาพแล้วก็ เนี่ยครับถ้าใช้ตัวของสายทองแดงนะครับก็ผมว่าอยู่ประมาณห้าเมตรหกเมตรเนี่ยพอยังพอได้อยู่ยังพอฝืนได้นะครับยังพอฝืนได้นะแต่ถ้าถึงระดับสิบเมตรแนะนำให้เป็นสาย optic เท่านั้นนะครับ สองครับท่านผู้ชมคือเรื่องของซอสที่จะใช้นะครับของซอสที่จะใช้นะครับผมไม่เอาตัวเครื่องมาโชว์นะครับผม เอาตัวของรีโมทมาโชว์แล้วกันนะครับ <laughs> คือ เราเลือกใช้ซอสคือแหล่งต้นสัญญาณเป็นอะไรนะครับผมใช้เป็นตัวกล่อง Android Box มีคูณตัวนี้นะครับซึ่งลงแอปดังๆได้หมดนะครับและก็ปล่อยเสียง ห้าจุดหนึ่ง ได้นะครับที่สำคัญเขาให้พอร์ตตัวของ optical มาด้วยนะครับทำให้เราสามารถต่อเข้าชุด ตัว โฮมเธียเตอร์ ห้าจุดหนึ่ง ในราคาประหยัดอย่างเจ้าตัว Decoder ของผมได้นะครับถ้าเป็นกล่องบางรุ่นที่ไม่ให้ตัวของพอร์ต optic มานะครับท่านก็จะไม่สามารถต่อเขาได้นะครับแล้วก็กล่องพวกนี้ผมลองต่อตัวของสาย เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วนะครับ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ของเขาจะไม่สามารถปล่อยเสียง surround ได้นะครับมันรู้เขาติดอะไรของเขานะครับจะได้แค่สเตอริโอนะครับแม้จะใช้ตัวของ เอช ดี เอ็ม ไอ เจ็ดจุดหนึ่ง Decoder ของผมนะครับมันก็ไม่สามารถถอดรหัสให้เป็น surround ได้นะครับต้องปล่อยมาทาง optical นะครับต้องปล่อยมาทาง optical ยกเว้นบางแอปมั้งแต่ผมก็ลองไม่หมดนะครับผมลองอย่างแอปดังๆอย่าง Netflix นะครับอย่างตัวของ เอช บี โอ อะไรประมาณนี้นี่พูดถึงผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับแต่ถ้าผ่าน optic นะครับก็ปล่อย ห้าจุดหนึ่ง ได้นะครับอย่าลืมนะครับ เอช บี โอ Go ปล่อย ห้าจุดหนึ่ง แล้วนะครับในปัจจุบันนี้นะครับแน่นอนครับ มีกล่องแล้วสิ่งที่สามที่ท่านจะต้องจะต้องมีนะครับก็คือเรื่องของ เน็ตบ้านครับ เน็ตบ้าน คือตัวของตัวปล่อย Wi-Fi นะครับถ้า ท่านสะดวกที่จะเดินสายก็แล้วแต่ท่านนะครับถ้าท่านจะสะดวกจะเดินสายตัวของแลนเข้ามานะครับแต่ผม ใช้ตัวของ Wi-Fi นะครับอย่างกล่องมีคูณนี้ก็รับ Wi-Fi ตัวของย่านห้าจิกได้นะครับห้าจิกะเฮิรตซ์ได้นะครับเน็ตบ้านผมใช้ตัวของ เน็ตบ้านผมใช้ตัวของ สาม บี บี หนึ่งพันทับห้าร้อย ท่านผู้ชมเอาตัวแรงๆกันเลยนะครับท่านผู้ชม แม้ นะครับจะใช้แค่คนเดียวนะครับหรือเวลาแขกไปใครมาก็ สองสาม คนนะครับแต่ผมจัด พันทับห้าร้อยนะครับเพื่อปล่อยความแรงทั่วบ้านนะครับแล้วขอให้ตัวของ Wi-Fi ตัวของเราเตอร์ Wi-Fi หก มาเลยนะครับสนใจติดตั้งเน็ตบ้าน สาม บี บี ก็ทักเข้ามาได้เหมือนกันนะครับรับสมัครติดตั้งทั่วประเทศนะครับผ่าน pek นครนะครับ ใคร ติดตั้งผ่านผมนะครับผมแถมนะครับเรื่องของการปรึกษาการจัดชุดโฮมเธียเตอร์ให้ด้วยนะครับใน เวลา สิบห้า นาทีมูลค่า ห้าร้อย บาทเลยนะครับนี่คือเป็นโปรดีๆจากผมเองนะครับ ต่อไปนะครับเรื่องของ สี่ครับก็คือเรื่องของคอนเทนต์ท่านผู้ชม คอนเทนต์หรือในสมัยก่อนก็คือหนังที่เราจะเอามาดูนั่นแหละครับแผ่นที่เราจะมาดูหรือหนังที่เราจะมาดู ยุคแต่แล้วยุคก่อนเราก็ต้องใช้ตัวของแผ่นนะครับแต่ยุคนี้แน่นอนครับผมแนะนำสตรีมมิ่งเท่านั้นนะครับและสตรีมมิ่งที่ผมใช้นะครับประกอบไปด้วยนะครับเอ่อใครตามผมเนี่ยผมว่าก็ สุดๆแล้วนะครับ Netflix Premium นะครับดู โฟร์ เค Net Atmos ได้นะครับ Apple ที วี Plus ผมก็เป็นสมาชิกนะครับ เอช บี โอ Go ผมก็เป็นสมาชิกนะครับ Amazon Prime Video ผมก็เป็นสมาชิกนะครับ Disney Plus ผมก็เป็นสมาชิกนะครับท่านผู้ชมลองคิดดูว่าผมมีทางเลือกในการดูหนังมากมายแค่ไหนนะครับไม่รักหนังจริงไม่ทำอย่างนี้นะครับหรือบ้าก็ไม่รู้นะ <laughs> นี่คือคอนเทนต์นะครับแล้วแต่ท่านนะครับท่านไหวตัวของ แอปไหนก็ลงแอปนั้นนะครับและอย่าลืมนะครับยุคนี้เราหารกันได้นะครับเราหารกันได้ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับแต่ถ้าไปสมัครสมาชิกไอ้พวกเถื่อนทั้งหลายอันนั้นไม่แนะนำนะครับ ต่อไปนะครับห้านะครับสิ่งที่ท่านต้องมีก็คือเรื่องของตัวสำคัญเลยนะครับบางคนให้เป็นพระเอกนะครับแต่ผมถือว่าก็ก็เป็นพระเอกคู่แล้วกันนะครับเรื่องของภาพแล้วก็ต้องมีเรื่องของเสียงท่านผู้ชม เรื่องของเสียงนะครับ เอ่อถ่ายคลิปมาตั้งนานนะครับตัวของกาแฟวางอยู่นี้ เรื่องของเสียงท่านผู้ชมและที่ท่านเห็นอยู่นี้คือตัวอย่างผมยืนให้ดูตัวอย่างของชุด ห้าจุดหนึ่ง ของผมนะครับท่านผู้ชมชุด ห้าจุดหนึ่ง ที่ต่อผ่านเจ้า Decoder ห้าจุดหนึ่ง นะครับที่ผมจำหน่ายอยู่นะครับตัวนี้ ชุดที่ผมใช้นะครับผมจะเป็นการ ดี ไอ วาย ตัวของ Microlab เอ็กซ์ สิบห้า นะครับ ดี ไอ วาย ยังไงท่านผู้ชมดูท่านผู้ชมเห็นไอ้แท่งดำๆสองแท่งนี้ไหมนี่คือตัวของ sub ของ เอ็กซ์ สิบห้า สองชุดนะครับผมเอามาโมเข้าด้วยกันนะครับ โดยนะครับตัวหนึ่งตัวตัวซ้ายที่ท่านเห็นเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยนะครับตัวเนี้ย ตัวเนี้ยนะครับที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยตัวเนี้ย ผมใช้เขาเป็น อ่า pre และ power amp จ่ายตัวของช่องห้า Channel หลักนะครับก็คือซ้ายหน้า center ขวาหน้า แล้วก็ซ้ายเอ้ยตัวของขวาหลังแล้วก็ตัวของซ้ายหลังนะครับซึ่งที่อยู่ข้างๆกล้องนี้ท่านจะไม่เห็นนะครับ จ่ายก็ห้านะครับส่วนช่องจุดหนึ่งจาก decoder ผมก็เอาไปต่อเจ้าตัว sub ตัวนี้ เพียงช่องสัญญาณเดียวนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อแบ่งเบาภาระในการทำหน้าที่เป็นแอมให้กับตัวของเจ้าตัวนี้นะครับก็คือ ทำหน้าที่เป็นแอมขยายลำโพงเล็กไปอย่างเดียวนะครับไม่ต้องรับภาระในการเป็น sub นะครับส่วนภาระการเป็น sub ผมใช้เจ้าตัว sub อีกตัวนี้นะครับก็เสียงกระหึ่มกระหำเลยนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมค่อยมีตัวของเสียงตัวอย่างให้ฟังเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับแต่ไม่เยอะนะครับเพราะเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะครับ นี่คือ ชุดที่ผมใช้นะครับแล้วก็ถ้าท่านต้องการเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง อันนั้นนะครับท่านต้องใช้เป็นเครื่องเล่นนะครับต้องเป็นเครื่องเล่นนะครับเพราะไอตัวของ เอช ดี เอ็ม ไอ เจ็ดจุดหนึ่ง Decoder นะครับมันต่อกับตัวของผู้กล่องอย่างนี้อย่างที่ผมบอกมันไม่ได้นะครับแต่ถ้าท่านใช้ตัวของ Apple ที วี ได้นะครับ Apple ที วี ได้นะครับแต่ท่านก็ต้องลงทุนสูงอยู่ดีนะครับถ้าใช้กล่องของตัวของ Apple ที วี นะครับ นี่คือชุดเครื่องเสียงนะครับที่ อาจจะท่านสามารถใช้ได้ส่วนตัวเลือกอื่นนะครับถ้าท่านตอนนี้ตัวของ Microlab เอ็กซ์ สิบห้า เหมือนจะหายไปจากตลาดนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ชุดที่ผมแนะนำก็จะเป็นชุดนี้นะครับนี่คือชุดเล็กนะครับหรือหรือจะเป็นชุดใหญ่ก็จะเป็นชุดนี้ครับราคาก็สองเกือบ สองพัน กับ สามพัน กว่านะครับมาต่อกับตัวของ Decoder 5.1 นะครับท่านก็จะสามารถได้เสียงที่จะให้ฟังเป็นตัวอย่างนี้อย่างได้ประมาณนี้นะครับเพราะคนละชุดกันนะครับเพราะมันไม่ใช่ เอ็กซ์ สิบ Microlab เอ็กซ์ สิบห้า นะครับทีนี้ เรื่องที่เจ็ดนะครับ เรื่องที่หกนะครับเรื่องนี้สำคัญมากท่านผู้ชมสำคัญมากและก็เป็นตัวตัดสินเลยว่าท่านจะใช้เป็นตัวแบบนี้หรือท่านจะใช้เป็น soundbar นะครับที่ ก็ตามราคานะครับเพราะว่าถ้าไม่ใช่รุ่น top ๆเนี่ย คุณภาพเสียงท่านก็จะสู้ตัวของมีสายแบบนี้ไม่ได้นะครับถ้ายิ่งถ้าถ้าเป็น soundbar แบบที่ไม่มีคู่หลังนะครับท่านจำเป็นต้องใช้ soundbar แบบที่มีคู่หลังนะครับถึงจะมีเสียงที่ฟังดูมีเนื้อมีหนังมีมิติหน่อยนะครับก็คือเรื่องของการที่เราจะต้องเดินสายยังไงและก็นี่คือภาพการเดินสายของผมครับเห็นไหมครับ คือยังไงครับที่เราต้องเอาเขาผ่านตัวของ ท่อพลาสติกตัวนี้นะครับตัวจริงๆเป็นเขาเรียกรางเดินสายไฟนะครับรางเดินสายไฟอย่างนี้เพื่อ ป้องกันการสะดุดนะครับท่านผู้ชมเพราะพอท่านวางไว้ในห้องรับแขกเนี่ยท่านจะสามารถ สะดุดสายได้นะครับท่านอย่าได้คิดที่จะวางสายไว้เฉยๆแล้วคิดว่าท่านจะมีสติอยู่ทุกครั้งในการที่จะเดินข้ามเขานะครับยิ่ง ยิ่งถ้ามีลูกเล็กเด็กแดงหรือคนเฒ่าคนแก่ในบ้านเนี่ยก็จะเป็นปัญหาได้นะครับสะดุดล้มกันขึ้นมานะครับท่านต้องใช้รางอย่างนี้นะครับและก็ เป็นเรื่องที่ท่านต้องตัดสินใจเองนะครับว่า ท่านจะติดเขากับพื้นแบบถาวรหรือก็แค่วางไว้เฉยๆนะครับเพราะสิ่งสำคัญที่จะตามมาเมื่อท่านใช้รางอย่างนี้ก็คือเรื่องของการทำความสะอาดพื้นท่านผู้ชม ถ้าท่านใช้ตัวของหุ่นยนต์ทำความสะอาดอย่างที่ผมใช้เจ้าตัวของ Deebot ตัวนี้นะครับเจ้าตัวเนี้ยนะครับชื่อเล่นก็คือตุงเลียดนะครับตุงเลียดนะครับชื่อหมาในอดีตของผม เอ่อ ถ้าท่านใช้เจ้า robot อย่างเนี้ย พอท่านมีรางอย่างนี้แน่นอนตอนเขาทำงานมันจะขัดขวางการทำงานของเขานะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านติดเขาไว้เลยถ้าท่านติดเขาไว้เลย ท่านต้องถูด้วยมือถูกไหมเพื่อจะเลี่ยงเขานะครับแต่ถ้าท่านจะใช้หุ่นอย่างนี้ท่านต้องวางไว้เฉยๆเพื่อที่ท่านจะได้ถอดสายแล้วก็ยกเก็บได้นะครับในวันที่ท่านให้เขาทำงานนะครับนี่เป็น การแนะนำจากการใช้งานจริงๆนะครับเพราะสิ่งที่ผมทำอยู่มันก็เป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือการเรื่องของการเดินสายเราเดินได้นะครับแต่ต้องใช้รางอย่างนี้ช่วยนะครับและก็จะเก็บความเรียบร้อยได้นะครับข้อที่เจ็ดข้อสุดท้ายนะครับอันนี้ สำคัญมากนะครับในการที่เราจะเปลี่ยนห้องรับแขกเป็นห้องดูหนังนะครับก็คือเรื่องของ เครื่องปรับอากาศหรือแอร์เราง่ายๆนะครับ ท่านจำเป็นต้องติดไหมก็อยู่ที่ท่านแล้วกันแต่ผมก็ติดนะครับตัวของแอร์ตัวยี่ห้อกรีตัวนี้นะครับก็ สนใจสินค้าก็คลิกไปจากลิงก์ที่ขึ้นมาได้นะครับที่อยู่อ๋อลิงก์ที่อยู่ในรายละเอียดของคลิปนี้ได้หรือในโพสต์แนะนำนะครับยี่ห้อนี้ผม ซื้อไว้ตั้งแต่ตอนผมเปิดร้าน pek นครนะครับเออนครช็อปนะครับแล้วก็มีร้านแอร์เขาแนะนำเขาบอกว่าเอ่อยี่ห้ออาจจะไม่ดังจริงแต่คุณภาพดีเพราะเขาเนี่ยรับผลิตให้กับยี่ห้อดังๆด้วยนะครับผม เออก็เชื่อร้านแล้วก็ลองใช้ดูไม่มีปัญหาเลยนะครับแล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับนี่เป็นตัวนี้รู้สึกจะ สองหมื่น บี ที ยู สองหมื่น กว่าหรือเปล่าเนี่ยติดในห้องโถงนะครับรับห้องโถงใหญ่ๆนี่ห้องโถงนี้ของผมนี่มัน เอ่อประมาณหกคูณสี่ ห้าคูณสี่อะไรแบบเนี้ยพื้นที่แค่นี้โอ้โหมันรับได้สบายนะครับท่านผู้ชมก็คือแอร์แล้วทำไมเราต้องติดแอร์มันอยู่อย่างนี้ครับ สิ่งที่จะตามมาก็คืออ๋อผมพูดเรื่องนี้ก่อนอีกเรื่องคือเรื่องของ การควบคุมแสงด้วยม่านนะครับท่านผู้ชมควบคุมแสงด้วยม่าน เพราะ ถ้าท่านไม่ติดม่านท่านเเปิดโล่งนะครับเขาเรียกว่าท่านอะไรหิวหิวแสงนะครับถ้าใครหิวแสงนะครับก็คือเปิดม่านนะครับเพราะห้องห้องห้องรับแขกอยากได้ความสวยงามอยากมีสวนอยู่รอบๆอะไรแบบนี้ท่านเลยไม่ติดติดม่านนะครับท่านเอาแสงก็มาจากกระจกอะไรประมาณนี้ ข้อเสียนะครับก็คือเรื่องของ แสงสะท้อนจะเยอะนะครับและแสงจะเยอะนั้นท่านต้อง ใช้จอที่สู้แสงนะครับก็ท่านก็ต้องเอ่อเล่นรุ่นสูงๆถ้าจะซื้อทีวีนะครับรวมถึงตัวของโปรเจคเตอร์ท่านก็ต้องดูเรื่องของความสว่างสูงๆครับความสว่างสูงนะครับตัวของหลอดภาพก็จะอายุสั้นนะครับถ้าเป็นหลอด แอล ซี ดี นะครับถ้าเป็นหลอด แอล ซี ดี หลอด ดี แอล พี พวกนี้ หลอดภาพก็จะอายุสั้นนะครับแต่ถ้าเป็นตัวของ ตัว แอล อี ดี โปรเจคเตอร์พวกนี้มันจะอายุยาวกว่านะครับแต่นั่นนะครับเรื่องของแสงสว่างตัวของเขาก็จะน้อยนะครับท่านก็ต้องเอ่อบางครั้งอาจจะต้องจัดไปที่ตัวของเลเซอร์โปรเจคเตอร์เลยซึ่งก็ลงทุนสูงมากนะครับแต่ถ้าเราแค่ติดม่านนะครับท่านก็จะสามารถ ควบคุมแสงสว่างได้นะครับซึ่งผมก็เลือกที่จะติดม่านนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะคุมแสงได้ไม่นั้นไม่ออกมาสภาพอย่างนี้หรอกครับในเวลาที่ผมดูหนังนะครับแล้วก็เรื่องสำคัญเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับตรงนี้ก็อยู่ที่ เราแล้วกันนะครับแล้วก็เรื่องของการคิดถึง ใจเขาใจเรานะครับ ก็คือเรื่องของเวลาที่จะดูนะครับ เพราะแน่นอนพอเราดูในห้องรับแขกนะครับ เสียงถ้ายิ่งท่านอชอบความกระหึ่มนะครับ ชอบบุมบัมนะครับ ชอบ ตุ๊บตับนะครับ ชอบถึกๆนะครับ ก็คือ ชอบเบสดังๆ แน่นๆนะท่านอาจจะเปิดเรื่องวอลลุ่มดังนะครับ แล้วก็เสียงมันก็จะสามารถเล็ดลอดออกไปนอกบ้านได้นะครับ ถ้าเป็นบ้านเดี่ยวนะครับ ก็บ้านข้างๆจะได้ยินแค่ไหนท่านก็ลองคิดดูนะครับ ว่าท่านจะเอ่อ เอ่อเลือกเวลาในการดูช่วงเวลาไหนนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวของทาวน์เฮาส์หรือตัวของคอนโดอะไรประมาณนี้ถ้าเขาเก็บเสียงไม่ดีมันก็อาจจะเป็นปัญหาได้นะครับ แต่แต่แนะนำนะครับอย่างที่ผมทำนะครับ เวลาดูเนี่ยนะครับ ผมเย็นเขาเรียกอะไรนะ ดึกสุดนะครับ ดึกสุด คือไม่ควรเกินสามทุ่มหนังจบนะครับ ผมแนะนำนะครับ นี่คือที่ผมที่ผมทำด้วยนะครับ ก็คือเริ่มดูประมาณทุ่มนะครับ แล้วจบประมาณสามทุ่มอย่างเก่งก็ประมาณสามทุ่มครึ่งนะครับ ให้มันจบเพื่อที่ว่าเรากับเพื่อนบ้านจะได้ไม่มีปัญหากันนะครับ อยู่อย่างเกรงอกเกรงใจกันนะครับ ก็พอถึงช่วงเวลาพักผ่อนทุกคนจะได้พักผ่อนกันจริงๆจังๆนะครับ ถ้าใครจำเป็นต้องดูดึกนะครับ ก็แนะนำให้ไปสร้างชุดไว้ในห้องนอนนะครับ เพื่อที่มันจะได้ปิดกั้นเสียงมันได้มากกว่าตัวของห้องรับแขกนะครับครับ ก็นี่ก็คือข้อมูลดีๆในการที่ท่านจะเปลี่ยนห้องของท่านให้เป็นห้องดูหนังนะครับ อย่างสภาพที่ท่านเห็นอยู่นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้มีความสุขอยู่ภายในบ้านนะครับ ไม่ต้องเสี่ยงในการออกไปดูหนังบ่อยๆนะครับ ผมแนะนำให้ท่านดูสร้างชุดโฮมเธียเตอร์ก็จริง แต่ผมก็ยังแนะนำให้ท่านออกไปใช้บริการของโรงภาพยนตร์บ้างนะครับ เพื่อหมุนเวียนตัวของธุรกิจนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ถ้าเราเป็นคนรักหนังจริงๆ เราก็ดูหนังบ่อยนะครับ การดูหนังบ่อย ออกไปดูหนังหลายๆบ่อยๆ มันก็ค่าใช้จ่ายนะครับ ยิ่งถ้าไปดูกันหลายคนก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ แต่ถ้าเรามีชุดอยู่ภายในบ้านก็จะประหยัดงบให้กับเรานะครับครับ ก็คิดว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ รักชอบที่จะติดตามกันอย่าลืมกด subscribe กันไว้ช่องนี้ pek นคร pek นนงควายรอเรือนะครับรวมถึงฝากเพจด้วยเพจ pek นครคนรักหนังที่ชอบเล่นเครื่องเสียงนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับ ภาพและเสียงนะครับ อุปกรณ์ภาพและเสียงรวมถึงข่าวคราวในแวดวงหนังนะครับ ความเคลื่อนไหวในวงการ ไอ ที นะครับที่เกี่ยวข้องกับภาพเสียงก็จะอัปเดตให้ท่านได้อ่านทุกวันอยู่ในนั้นนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนถึงช่วงเวลานี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ โอ้ย เออถามนิดเออท่านผู้ชม ดู ร่างทรงจบรู้สึกยังไงบ้าง ผมเนี่ย มึนครับบอกได้เลย มึนเออ จบได้